กังวลใช่ไหมคะ เวลาที่ไปทำเรื่องที่ไม่เหมือนคนอื่น รู้สึกกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเราเนี่ย เป็นอะไร ทำอะไร ทำไมทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน คนส่วนมากค่ะ ก็มักจะกลัวเรื่องเหล่านี้ค่ะ กลัวที่จะแปลกแยก กลัวที่จะแตกต่าง เรามักจะรู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึกตะขิดตะขวงใจเวลาที่เราอะค่ะ ไปทำเรื่องที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ทำกัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะมองว่าคนแบบนั้นน่ะเป็นคนแหกคอก ทำไมไม่ทำอะไรให้มันเหมือนกับคนอื่นเขา แต่จริงๆแล้วนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้นั่นก็คือว่า บนโลกใบนี้ค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่า มันมีคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอยู่น้อยมากๆ คนประสบความสำเร็จเป็นคนส่วนน้อย ในขณะที่ คนทั่วๆไปค่ะ คือคนส่วนใหญ่ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนสำเร็จกับคนทั่วไป ก็คือความคิดค่ะ คนทั่วไปก็มักที่จะกลัวแตกต่างแบบนี้แหละ เพราะเรายังคงอยากจะเป็นคนส่วนใหญ่อยู่ แต่ถ้าวันนี้คุณยังคงทำอะไรที่เหมือนคนส่วนใหญ่ คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ยังไง การเป็นคนส่วนน้อยอาจจะทำให้รู้สึกแปลกแยก โดดเดี่ยว แต่มันก็เป็นเส้นทางที่คนสำเร็จบนโลกใบนี้เลือกเดินค่ะ นกอินทรีไม่เคยบินเป็นฝูงนะคะ นกอินทรีจะบินโดดเดี่ยวเพียงตัวเดียวอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็เจ็บปวดในบางครั้ง แต่ถ้ามันเป็นเส้นทางของการเติบโต ประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะไปได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ เพื่อที่จะได้สามารถดูแลคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดี คุณจะไม่อยากที่จะเลือกเดินเส้นทางนี้หรอคะ Mindset กำลังใจดีๆใน สอง นาทีวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ทุกวันตอนเช้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ